นี้น้าจะทำอะไรผมเนี่ย
น้าก็จะทำแบบที่หลานอยากทำไหน
ผมยังไม่พร้อมเลยครับ
ถ้าเราพร้อมคงจะไม่ทันละ น้าไม่ไหวแล้วขอละนะ
เบาๆนะเดียวแม่ได้ยิน ก่อนทุกคนจะไปรับชมเรื่องราวของผม ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจ ย้อนกลับไป3 วันที่แล้ว แม่มีอะไรจะบอกผมหรอ
คือเดือนนี้นาแม็กจะมาพักที่บ้านเราสักพักนะ
อ๋อนึกว่ามีอะไรก็ดีผมจะได้ไม่เหงา
แต่ให้นานอนกับลูกก่อน เนื้อสัก3 ถึง 4 วัน พอดีไอห้องนั้นเสีย
ได้ครับแม่
นั่นไงน้ามาละ
สวัสดีครับนาแม็ก
สวัสดีหลานชาย ไม่เจอกันนานโตเป็นหนุ่มแล้วนี่
ผมยังเล็กอยู่ครับนา ฮ่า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 
พูดอะไรกัน พานาขึ้นห้องสิลูก
ครับแค่หยอกกันเล่นครับแม่ ไปครับน้าเดียวผมพาไปห้องนอน
โตเป็นหนุ่มมากละโอ้วันลูกแม่
ตัดภาพไปที่ห้อง เป็นไงครับน้าห้องผมสวยไหม
ก็สะอาดดีไม่คิดเลยนะว่าห้องผู้ชายจะสะอาดปานนี้
ที่จริงผมให้แฟนทำให้ครับน้า
หมอไฟแล้วหรอเนี่ย
ใช่ครับ
คงจะสวยน่าดู
คือแฟนผมเป็นผู้ชายครับ
เอาดอดีเลยนะก็เป็นเจ
ดีเลยผมมีเรื่องจะถามน้าคงจะมีประสบการณ์เยอะ
ได้เลยทำให้ทุกเรื่อง
น้าช่วยสอนผมได้ไหมเวลาจะเอากันทำไง
ได้เลย
งั้นเรานอนกันดีกว่า น้าจะทำอะไรผม นี้แหละครับทุกคนก็คือเหตุการณ์ต้นคลิป ปิดไฟก่อนสินะ น้าสอนผมทุกอย่างเลยนะ
ได้เลยหลานชาย
1 ชั่วโมงผ่านไป ผมไม่เคยรู้สึกดีแบบนี้มาก่อนเลย
น้าก็ไม่เคยรู้สึกฟินขนาดมาก่อน
ผมนอนก่อนนะพรุ่งนี้ไปโรงเรียน วันต่อมาที่โรงเรียน
เป็นไงไทเลอร์ ทำไมเดินมาแบบเจ็บขา
อ๋อคือเราล้มที่ห้องน้ำ ช่างเธออย่าไปสนใจเลย
คิดถึงมากเลยขอกอดที่หายใจถึงไหน
ผมก็คิดถึงมากๆเลยห่างกันแค่วันเดียวก็ใจแทบขาด
ทำอะไรกันเนี่ย ไม่เกรงใจคนโสดเลย
นี่มันที่โรงเรียนนะไม่ใช่โรงแรม
แล้วนายเกี่ยวอะไรหรอ
ในฐานะที่ผมเป็นประธานโรงเรียนเรื่องนี้ถึงผอ.แน่
ก็ลองดูสิคนอื่นจะได้รู้เรื่องที่นายรังแกล้งน้อง
นี่ครูผมรอ